ตถาคตบอกว่าบางคนเนี่ยเกิดมาจากสัตว์เดรัจฉาน บางคนมาจากเทวดา บางคนมาจากภพภูมิที่ต่างกัน อนุสัยความเคยชินแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ การแสดงออกย่อมไม่เหมือนกัน แล้วเรามาอยู่กับคนที่อยู่ในโลก ที่เป็นของปลอมที่เป็นสิ่งสมมุติทั้งหมดเนี่ย แล้วทุกคนเนี่ยตถาคตบอกว่ามีโรคทางใจทุกคนเลย ไม่มีใครสักคนที่ไม่มีโรคทางใจ โรคทางใจก็คือความคิดที่เป็นอกุศล เพราะฉะนั้นการที่หนูจะไปหวังว่าหนูอยู่กับคนในโลกแล้วจะมีแต่กุศลเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าหนูเข้าใจหลักการตรงนี้หนูจะไม่ทุกข์กับใครเลย แล้วจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่เขาเป็นนะ เราก็เป็นเหมือนกันบางที แต่เราอ่ะไม่เห็นตัวเราเองแค่นั้นเอง ถ้าเราเห็นว่าเออ เขาเป็นเราก็เป็นเหมือนกันนี่หว่า อ้าว ผีเจอผีเป็นอะไรไป <laughs> ถ้าเรารู้สึกแบบนี้ได้นะคะ เราก็จะไม่เออเว้ย ทำไมเราไม่ให้อภัยเขาล่ะ ในเมื่อเราก็เป็นในบางครั้งแล้วก็เหวี่ยงวีนเหมือนกัน อยู่ชีวิตให้มันสบายๆให้มันชิลๆบ้างค่ะ อย่าไปเครียดคั้นมาก ความเครียดคั้นมันก็มาจากความเป็นตัวกูของกูแหละ ใครแตะก็ไม่ได้ ใครอะไรก็ไม่ได้ ทั้งที่จริงแล้วตัวเองก็ไม่ได้ต่างจากคนอื่นเลย อยู่อภัยทานอเวรทานไปเมตตากันไป อยู่กับโลกไป ใช้เวลานี้ในการเดินมรรคดีกว่า ถ้าความตายมาถึงแล้วทุกอย่างที่หนูเจอมันไม่มีค่าอะไรเลย สิ่งที่เอาติดตัวพวกเราไปได้คือบุญกุศลเท่านั้น ญาติพี่น้องหรือว่าทรัพย์สินเงินทองเพื่อนฝูงอะไรต่างๆ พ่อแม่เอาไปไม่ได้สักอย่างเลยนะคะ สิ่งที่เอาไปได้คือบุญกุศลเท่านั้น ทำบาปบาปก็ไปด้วยก็ไปเกิดภพภูมิไม่ดี ทำดีก็ไปเกิดภพภูมิที่ดี หรือถ้าทำดีจนถึงที่สุดก็บรรลุมรรคผลนิพพานได้อย่างเงี้ยค่ะ อะไรคุ้มกว่ากันนะคะ